สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาเข้าวัดมาพี่น้อง ก็เข้ามาเบิ่งพระนะเนาะพี่น้อง ถึงว่าสำเร็จ ให้ถามหา สำเร็จแล้วพี่น้อง แต่ก็สำเร็จบ่ทันได้คัก เพราะว่าทั้งรอแม่พิมพ์รายชื่อเนาะพี่น้อง แนมไปงามๆ เลยพี่น้อง วัดพระบ้านเฮาเด้อ พระบ้านนาโมงพี่น้อง ใหญ่ปะ แนมไปผู้ที่ห้องนึงเอิงเติงอยู่พี่น้อง งามสมบูรณ์แบบ ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อย ก็ยังบ่ร้อยพอปานใดพี่น้อง เพราะว่าแต่แรกก็ส่ำนี้ถือว่าโอเคเลย งาม อธิบายยากพี่น้อง เฮากะเป็นผู้สร้าง เป็นทั้งผู้สร้าง เป็นทั้งผู้ให้ เป็นทั้งผู้รับเนาะพี่น้อง รับบุญ รับศีล รับกุศล ถึงรับทุกอย่าง ขอให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย ทั้งผู้ให้ แล้วก็ผู้ได้รับ แล้วก็ผู้ที่กราบไหว้บูชาเนาะพี่น้อง คือว่าก็ได้เฮ็ดพระนี่เขาว่า ถือว่าดีที่สุด มีผู้กราบ มีผู้ไหว้เนาะพี่น้อง ถือว่าเห็นผู้จดผู้จำว่าซั่นซะพี่น้อง ว่าที่ว่าถามว่าผู้ใดเป็นคนสร้างพระตัวนี้ ก็มีรายชื่ออยู่หั้น มีรายชื่ออยู่หม่องสร้าง แล้วก็มีราย มีชื่อว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย มีในหม่องจดจำที่ว่า เพิ่นนั่นได้สร้างพระ เพิ่นนี่ได้สร้างพระเด้อพี่น้อง เขาก็ว่า แล้วก็ถามว่าผู้นั้นผู้นี้เป็นคนสร้าง พ่อใหญ่พราหมณ์บ่ หรือว่าผู้ที่คนมาสร้างให้ผู้นั้นผู้นี้เนาะพี่น้อง แต่ก็ส่วนมากก็สิหนีบ่พ้น เพราะคือพ่อใหญ่พราหมณ์เนาะ เพิ่นว่ามาคอยดูแลคู่มื้อคู่มื้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ได้เซา คู่มื้ออีหลีได๋ แบบว่า เพื่อสิแล้วมากระทั่งนั้น ตอนนี้ก็เพิ่นก็เอาอยู่ไวไวเบิดมื้อเท่าค่ำ เบิดมื้อเท่าค่ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ในเฮือนในซานแล้ว มีแต่มาเฮ็ดพระคู่มื้อคู่มื้อ <coughs> มาเลยกะบ่ได้อยู่ซื่อๆ แล้ว มาก็มาเฮ็ดกระจุกกระจุยอยู่พุ้น มีลายมีบอกว่าเฮ็ดงามเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าถือว่าร้อย ไม้ถือว่า <laughs> อยากให้ งามบ่พี่น้อง โอ้ ถือว่าขึ้นอยู่ในหน้าเพิ่นเนาะพี่น้อง สิยิ้มแย้ม หน้าหวานพี่น้องเอ้ย สวยงาม โอ้ย จะอ่อนเด้ งามเด้เนาะพี่น้อง คันแล้วแล้วก็สิคือสิสมบูรณ์แบบเติงอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง ยังหลายอย่างอยู่ อยากพระบ้านเฮาเหลือได้แต่พระเนาะพี่น้อง คันดงคันไดอิหยังก็คือสิครบ มันมาทางนี้เลย โอ้ย ให้มันอลานตาพี่น้อง เฮ็ดนี่แล้วแหละ ยังแต่น่าสิมุงหลังคาไว้เพิ่นว่า น่าสิเทปูนไว้หม่องพระ เพราะว่าย้านฝนถืก แล้วก็สิบ่ได้เทดอกมื้อนี้ เพราะปีนี้ย้านได้เอาผ้าประกั้งไว้พี่น้องเอ้ย เพราะย้านปีหน้าได้เฮ็ด เพราะว่าปีนี้งบประมาณเบิด อ๋อ หลังจากเฮาออกมาแต่วัดพี่น้อง พากันย่างในของบ่เหรอ ของบ่ โอ้ย ของเบิดมื้อแล้วนี่เนาะ โอ้ย เบิ่ง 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 สิปลดให้เบิ่ง ปลดซะก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งบักนี่ต่อพี่น้อง ท้าวดำ โย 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 ย่างไปไสก็ได้นี่ ของแพงพี่น้อง หยุด อย่าเฝ้าไป ไปได้จังใด หืม อยู่เด้อ อยู่เด้อ ของเพิ่นพี่น้อง แม่นเบิดสามนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสี่ก็แม่น สี่นี่ของพ่อใหญ่พามตัวอันขาวพี่น้อง งัวเพิ่นมีตัวหนึ่ง มีเถิกหนึ่ง นี่คืองัวบ่าวใจสาม ก็คาดว่าจะบ่ขายพี่น้องเอ้ย แพง ของแพงในชีวิตมีสามอย่างสี่อย่างนั่นแหละพี่น้อง อย่างหนึ่งก็คือรถ อย่างหนึ่งก็คืองัว อีกอย่างหนึ่งก็คือเมียพี่น้อง ของแพง แล้วก็ครอบครัวฮะพี่น้องเอ้ย ของแพง ถือว่าแพงที่สุดก็คือซุมเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ไป อันนี้เฮาก็สิไปหายอดกล้วยยอดอ้อยพี่น้อง คือว่าสิไปสูดรดน้ำที่ว่าหมาเป๊ปซี่ที่เฮาเลี้ยงนะพี่น้อง ไปเยี่ยวใส่หลังอันของอันนางสุยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยอาจจะไปสูดรดน้ำบ่ หรือว่าจั่งใด แล้วก็หารอเบิ่งรอชมเอาพี่น้อง ว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยัง ตอนนี้เฮาไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ถมแล้วเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปลูกอีหยังพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่ใจว่าคันเพิ่นปลูกถมแนวนี้ มีความคิดเห็นอย่างหนึ่งคือว่า ไถแล้วปลูกมันพี่น้องเอ้ย คือสิโอเคบ่จ๊ะ <laughs> ปลูกเบิดแถวนี้ก็ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีงบประมาณที่ว่าปลูก ก็ใช้งบประมาณหลายพี่น้องเอ้ย เนาะ ขุดคลองเมือนะพี่น้อง คันปลูกนี่ก็ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องใช้งบประมาณแหน่จักหน่อย คือกันกับเฮาเฮ็ดอิหยังน่ะ ลงทุนลงแรงคือเก่าพี่น้อง อีกอย่างก็คันเพิ่นบ่เฮ็ดนาเนี่ย ปลูกมันก็ได้เรื่องพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าปลูกมันหลายหลาย เฮาก็คันแม่นเฮามีเดิ่นมีหยัง เฮาก็อยากปลูกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาบ่มี เดิ่นบ่หลาย นาบ่หลายพี่น้องเอ้ย นาน้อยเดียว ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ยอดกล้วยยอดอ้อย มาย่างมาลัดเอาบ่ หือ พากันย่างมาลัดบ่ มาจั่งใด อยากนี้ บ่ได้กินดอก ย่างมาลัดพี่น้องเอ้ย แม่น ย่างมาลัดเพิ่นว่าเพิ่นสิได้กิน ก็เลยย่างมาใส่พี่น้อง เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิได้กินอยู่ เพิ่นสิได้กินได๋ หมอยืนถ่า เอานี่ เอา เอา กลางเว็นมา มาปล่อยใส่เดิ่นเป็นไง ของอันพ่อใหญ่บุ้ม พ่อใหญ่น้องอาเต้เนาะพี่น้อง ค่ำมาเฮาก็เอาเข้า กับยามเช้าก็อยู่คอก ไปเลย แต่ปกติก็อาบน้ำให้พี่น้อง ยามหนาวก็เลยบ่อาบให้ ปกติค่ำส่ำนี้แม่นอาบน้ำให้เพิ่นแล้ว ก็เลยบ่ได้อาบ มันค่ำ มันหนาวแน่พี่น้อง อาบน้ำให้ อาบให้คือควายนี่ว่าซั่นพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำว่าอันนี้ อาบให้คือควายนี่เด้อพี่น้องเอ้ย จาก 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 แล้วก็ไปแหละ ไปสิสนใจเจ้า ฮะ เอาหลายยายห่าง ถ้าเบิ่งถ้าชมนะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดหยังต่อ ไป พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง บ่สุขชน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย